เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้แม่เจ้า ตูดตูดตูด <laughs>
เออเอา
เลียหากินไงถุงขนมเขาอยู่ในตะกร้าแม่ นอนไปถึงบ้านกินข้าวแล้ว เข้าใจไหมคะ เข้าใจไหมคะ
จะเข้าเนี่ยเหรอเข้าประตูเหรอ
หาใครอ่ะคะเพื่อนหาใคร
ไม่มี ไม่มีหรอก
หาใครอะคะ
ไม่รู้มองประตูในประตูนู้น
อยากเข้าบิ๊กซีเหรอ เอ้า มาทำไม
เออ ก็อยากเข้าบิ๊กซี
อยากเข้าบิ๊กซีเหรอ มองบิ๊กซีใหญ่เลยค่ะ
เดี๋ยวต้องคอเลย
สนใจทำไม อ๋อ ชอบสีแดงเหรอ ประตูเปิดปิดของบิ๊กซีเป็นเปิดปิดอยู่ ชอบสีแดงเหรอ
เห็นคนข้างในไง
ฮะ ตื่นเต้นกับบิ๊กซีค่ะอ่ะไปรถออกแล้ว
อันนี้เนี่ยมันขับรถกัน